โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม อันนี้อย่าลืมความพี่เอิญสั่งเด้อละนาง แม่นมาเป็นหยังหยังอย่าสลืมพี่เบา โอ้ยคำมัน แม่นต่อนาง ต่อพระนาง โอ้ย โอ้ย น้ำนา มาบัดนี้ตกสมัยคู่มือโลกก็เปลี่ยนเวียนหมด ผงคนมีบุญสิได้กลับขึ้นมาขันนังปอกของบ้านหลานสิไก่เป็นหลานเต็งคอพวกยาโปไก่บกูอยู่เราสิขันท่าขึ้นต่อยมวยจังมาผงมูกวยสิลาจากเครือวีไผบ่มีเงินพันสิบ่เห็นเครือกวยคนมาสวยกับหมอดินสอสิลาคือหญ้าที่ห้องอื้อหยอมย้อยขึ้นใส่คางต่อไปนี้พวกนายพันเพิ่นสิกลับมือสู่ห่างผูงอดังสิไตดับนอแม่นอ ควยสิพากันมับเมื่อละพันถึงลอยจังมาผุงเด็กน้อย12 ปีสิเป็นเบายกทามินทินกาเขาพวกผู้สาวสิได้ให้ไปน้ำคนหมู่ผู้ชาย นายก็เก่งข้อนายแหลงก็เก่งข้อแหลงน้ำแกงเกิดเป็นหนองน้ำตะข้องสิไหลตัดเลาะลงแคมหัวเราผุงกกมองก็สิลายังคอหมูมาเอ้ยสิอึดแกบจอบเจ็บจบแขดน้อยสิไปแน่นขันโยเมืองจังมาผุงมูนำศิลาจากน้องปูนพวกคนทำบุญสิบ่อลายมันถอยเรื่อยเดินไปหกเจ็ดบ้านได้ยินเสียงกองแรงดังมาได้ตุ้มดึงพุทธรูปอยู่พุ่นเอามาขาดอกใจกีดต่อไปนี้ใช่สิได้นุ่งสินยิงสินุ่งกางเกงพระสิเป็นนักเลงหมู่ตัวสิเป็นเจ้าตกสมัยมันเขาผู้หญิงเจ้าไปหาผัวพวกเจ้าหัวหาเงินสิคอยเห็นเป็นพ่อจอกับขุนสุนปินสิกินกันคือหมากปินนายสิกินให้บ้านปวดคอยพ่อจังสิเห็น พวกหมู่เขียนกี่ยศสิปนวิตีปนศาสนานับมือมันสิขอดเมืองคุณนับมือหงความเจริญพันแห่งลงไปหน้าขึ้นกว่าลางคนของเฮาก็สิลืมหอตั้งใจต่อทั้งเสียนกินแต่สุรามักสิเมื่อยมึนเด้อลงบ้านเพิ่นว่าหลานกับหน้าที่เอากันเขาเป็นคู่จังว่าน้องและไอสิเอาสร้างเขาก็แปลกนับมือมันสิแรงแตกงอไผมัน ไก่สองพันค่อยดูสิค่อยเห็นเด้อไปเรื่อยบ่พื้นวัดนั่นก็สิบ่แปนบ่พื้นแค้นดวงเดียวหมอลำก็พอห้อยเพิ่นว่าน้ำสั่งน้อยสิกินได้เบิดเมืองคนมีเสียงดังไกลไปร้อยโยชน์คันผู้ใดมีโทษเอาเงินไทยขึ้นมาเอยากาตัดความบ่เที่ยงตรงคือน้ำไหวพระพุทธก็ถือแต่ทองคำไหวพระธรรมถือตั้งแต่ใบรานไหวพระสงฆ์องค์การถือแต่ลูกแต่หลานเป็นน้ำเปลืองเมืองบ้านสถาทันหัวต่อองค์ไหนเป็นพี่น้องหลุดเพราะได้เจ้าเครื่องชาติส่วนว่าบาทนี้นั้นฟังเบิ่งสิเป็นไปลูกสิไก่มันดาที่ห่างกันคนกำจำระวิถีปนคุณควรสิกินไผ่ โอ้โห ผู้เป็นใหญ่ที่กลับลงมาสู่พื้นเด็กน้อยขึ้นนั่นว่าการทำหน่วยโลกทุกด้านนี้ละมิตรพระโคดมเป็นคำฝันทำนายสิต่อการไปหน้าไกลละเด้อเด้อป่าไกลแต่ศาสนาคอยจงคอยฟังมันสิจน อีกบ่เหิงนั้นโดนตอนสิหมดแก้วแท้ ขันลุงป่าให้เบิ่งไป ใส่นวลนวล โอ้ย ละนา